เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดี พื้นที่เหลือๆเลยนะครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านปลูกกระเบื้องให้เรียบร้อยไม่แฉะไม่เปื้อน และก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนปลูกพืชผักกันได้ จัดสวนหย่อมกันได้ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาดปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลย ในหมู่บ้านในแหล่งชุมชน ครับเงียบสงบครับไม่แออัดไม่วุ่นวายชุมชนสะอาดน่าอยู่ ดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับต่อเติมหลังคาด้านหน้าให้เรียบร้อยครับ มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกผักจัดสวนหย่อมได้นะครับ แปลงนี้ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง โรงจอดรถจอดได้ 2 คันนะครับ ห้องน้ำสะอาดกว้างขวาง ตกแต่งใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังครับ เหมาะปรับปรุงอยู่อาศัยปล่อยเช่า หรือเก็บเก็งกำไรก็เหมาะ บ้านเดี่ยวครับ พื้นที่ 50 ตารางวา ขายเพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้ม สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ มีบริการยื่นกู้ด้วย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้ พิกัดอยู่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นมี GPS ให้ด้วยนะครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าหา GPS หรือเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ